พูดคุยกันค่ะกับอาจารย์ดรสติธร ธนานิธิโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าตอนนี้อาจารย์สติธรอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ขาหลากหลายประเด็นแต่ว่าขอเริ่มต้นที่ประเด็นดราม่าก่อนนะคะนายกอุ๊งอิ๊งก้มอ่านสคริปต์ใน iPad ถามเป็นมุมมองของอาจารย์หน่อยอาจารย์คิดว่าการเป็นผู้นำไปบนเวทีโลกแล้วอ่านสคริปต์ใน
อืม
iPad นี่อาจารย์มีมุมมองยังไง
ครับ จริงๆก็ก็คงต้องดูนะครับโปรโตคอลของของการประชุมอะครับ ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ซึ่งเราก็พอพอพอจะเข้าใจได้ครับ เหมือนกับที่ทางกระทรวงการต่างประเทศได้ออกมาอธิบายเหมือนกันนะครับ
แต่ ค่ะ
ว่าเอ่อการอ่านเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าโอเค คนอาจจะไปโฟกัสว่า เอ๊ะ อ่าน iPad อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ก็ซึ่งสมัยนี้การก็ก็ผู้นำก็อ่าน
อืม
iPad ได้ไม่เป็นไรครับ เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไม่จำเป็นต้องอ่านจากสคริปต์กระดาษ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็อาจจะ วิพากษ์วิจารณ์เรื่องท่าทีในการอ่านนะครับ ท่านท่านนายกท่านอาจจะตั้งใจในการอ่านมากเกินไปนิดนึง
ครับ อืม
อ้าวไม่ดีเหรอคะตั้งใจอ่าน
<laughs> หมายความว่าโฟกัสน่ะมันอยู่กับหน้าจอ
อา
นะครับ แต่จริงๆคือคือคือการอ่านน่ะเป็นเรื่องปกติใช่ครับ แต่ว่าเรื่องของการสื่อสาร eye contact อะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะจำเป็นเหมือนกันนะครับอัน
อา ครับ
ค่ะ
นี้อันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องของท่วงท่า
ครับ
ท่วงทำนองและท่าทีละ
อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาด้วยไหมคะเพราะ
นะครับ
อา
นี่ก็เป็นเวทีโลกเวทีแรก
ใช่
ของนายก
ก็ก็ก็มีส่วนครับ ก็ก็ต้องค่อยๆปรับกันไปนะครับ
ครับ แล้วถ้าเทียบกับคุณเศรษฐานะฮะ มาเป็นตอนเนี้ยกับคุณอิ๊งเนี่ย อาจารย์สติธรมองว่า คุณอิ๊งเหมือนโดนจับผิดมากกว่าไหมฮะ
อ๋อแน่นอนครับคุณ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 แพทองธารโดนจับผิดเยอะกว่ามากครับ
ครับเพราะอะไรฮะ
เพราะแน่นอนคือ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 ท่านนายกเนี่ยมาด้วย
อายุน้อยด้วย
เอ่ออายุน้อยด้วย
อืม
แล้วก็ยังมีสถานะเป็นลูกสาวของท่านอดีตนายกทักษิณด้วย นะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มา มาแทนที่คุณเศรษฐาเนี่ยในช่วงที่ รัฐบาลภายใต้การนำของเพื่อไทยเนี่ยต้องการ กู้ศรัทธาด้วย นะครับเพราะว่าหนึ่งปีของคุณเศรษฐาเนี่ยถือว่าเอ่อจะแค่พอประคองประคับประคองตัวเองยังไม่ถึงขั้นที่จะพอเห็นฝั่งฝันว่าการที่เพื่อไทยเป็นอันดับสองในการเลือกตั้งเมื่อปีหกหกเนี่ย จะ สามารถรื้อฟื้นกู้คืนนะครับความนิยมจนถึงขั้นจะทำให้พรรคเนี่ยกลับมาชนะเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้หรือไม่ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยมันยังไม่เห็นภาพชัดตรงนั้น นโยบายหลายๆเรื่องที่เป็นเรือธงอะไรก็ดูเหมือนไม่ได้เดินหน้าไปสมราคาพรรคเพื่อไทยในอดีตอะนะครับเพราะฉะนั้น คุณคุณแพทองธารเนี่ยขึ้นมาบนความคาดหวังสูง แล้วก็มาด้วย background ที่ใครๆก็ต้องจับตามองครับ
ค่ะ
แน่นอนก็
ครับ
โดนโดนโดนจับจ้องแน่นะครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างอย่างที่เราเห็นนี่แหละตั้งแต่วันแรกที่เข้ามารับตำแหน่ง
อา
ค่ะแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับคุณเศรษฐาด้วยความที่เป็น
ครับๆอืม
ซี อี โอ แล้วก็พบกับ
อือฮึ
ผู้นำต่างประเทศบ่อยคนก็อาจจะไม่ได้ไปไป
ครับ
อืม
ดูตรงนั้นมากเพราะเข้าใจว่าท่านก็อาจจะเชี่ยวชาญอยู่แล้วด้วยระดับหนึ่ง
ครับ ใช่ๆ
อ่าอ่า
หรือเปล่า
ก็ก็ส่วนหนึ่งด้วยด้วยวัยวุฒิด้วยประสบการณ์ในอดีตแต่แต่แต่สุดท้ายท่านก็โดนครับเรื่องถุงทงถุงเท้าอะไรการแต่งกายผ้าพันคออะไรแบบนี้ใช่ครับ
อ๋อแฟชั่นอืม
คร
ก็
เอาเป็นว่าโดน
ับ
โดนอยู่ดีโดนอยู่ดี
หมด
ๆ อา แต่แต่กรณีของคุณอิ๊งค์เนี่ยที่เข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับ
ใช่ใช่ใช่ แค่
แล้วก็เข้าไปเรียกว่าตอบเองเลยนะครับ ไม่ว่าจะในคอมเมนต์ แล้วก็มีการ repost ขึ้น Story หรือยังไงเนี่ย อาจารย์สติธรมองเรื่องของการสื่อสารยังไงของนายกอุ๊งอิ๊งว่าจำเป็นที่จะต้องไปตอบคอมเมนต์เองเลยไหมครับ?
ครับคือคือคือตอบตอบเองจริงหรือเปล่าไม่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 แน่ใจนะครับต้องให้ให้ให้ท่าน confirm อีกทีแต่ account เป็นของท่านแน่นะครับแต่ว่าเราก็เห็นอยู่บ่อยๆว่า
ครับ อา
account เป็นของผู้นำเป็นของนักการเมืองแต่ว่าเอ่อมีแอดมินช่วยตอบก็ก็เยอะนะครับอันนี้อันนี้ก็ว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าท่วงทำนองที่ออกมาก็เอ่ออาจจะดูว่า
ครับ
เอ่อนายกใส่ใจในทุกความเห็นนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะมาตอบโต้ ผู้คนกันทุกทุกเม็ดทุกดอกแบบนี้มันก็คงไม่โอเคหรอก นะครับเดี๋ยวจะถูกคอรหาไปทางอื่นอีกว่า
อืม อา
เออเอาเวลาบริหารบ้านเมืองมา
อา
นั่งส่องคอมเมนต์หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องเอาแค่พอเหมาะพอควร
ครับ อย่างอย่าง อย่างคำว่าลดอคติลงจะมีความสุขขึ้นเนี่ย อย่างเงี้ยครับ อาจจะมีแบบยิ่งเป็นการกระตุ้นหรือเปล่าครับ?
ก็ก็มีส่วนครับแต่ว่าก็ต้องอย่างนี้ครับยอมรับอย่างนี้ว่า
ครับ
ในในโลกโซเชียลอ่ะที่วิพากษ์วิจารณ์กันอ่ะมันก็ชัดเจนคือมันเราอยู่ภายใต้การเมืองแบบแบ่งขั้วนะครับ
ครับ
คงไม่มีใครหรอกที่จะได้รับแต่ความชื่นชอบชื่นชม ทั้งหมดนะครับยังไงก็ต้องมีคนที่เขาไม่ชอบเขาไม่ชื่นชมและเขาก็พร้อมที่จะวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
จับผิดทุกเม็ดอยู่แบบนี้นะครับที่เราเห็นนะครับเป็นเรื่องธรรมดา
เออ เข้าใจค่ะหรือว่าอ่ะต่อให้มีดราม่าคนเข้าไปเขียนในคอมเมนต์แบบนี้เอ่อถ้าไม่ต้องมีการไปตอบเพราะว่ายังไงเชื่อว่าถ้าผู้สื่อข่าวเจอก็คงจะต้องถามท่านนายกแพทองธารอยู่แล้วแล้วก็รอตอบตรงนั้นทีเดียวไปเลยดีกว่าหรือเปล่าคะ
นะครับ ครับ ก็อย่างที่บอกครับคือคือมันขึ้นอยู่กับว่าเป็นเรื่องอะไรและใครมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ คือถ้าถ้าเป็นเป็นการไปตอบทั้งหมด ทุกคอมเมนต์แล้วก็ดูโดยสาระและไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญสำคัญอะไรมากจุด ขนาดที่จะต้องไปตอบเองหรือใช้ account ของตัวส่วนตัวเข้าไปตอบอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ต้องระมัดระวังครับว่าเอออะไรแบบเนี้ย เราใช้วิธีการสื่อสารที่มันเป็นทางการหรือกึ่งทางการอื่นๆดีกว่าหรือว่าใช้ช่องทางในการอธิบายทางอื่นน่าจะน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ
ค่ะ ได้ค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราข้ามประเด็นนี้ไปนะคะขอไปที่คดีตากใบอาจารย์คะ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ก็จะหมดอายุความแล้วกลายเป็นว่าโอ้โหจับจำเลยไม่มาสักคนเลยอย่างคุณพิสานี่ก็มีเอกสิทธิ์เอาล่ะมีเอกสิทธิ์สสใช่ไหมก็ลาป่วยไปต่างประเทศได้แล้วก็ลาจนถึง
ครับ
สามสิบ ตุลาคมนี้ด้วยทีเนี้ย
อืม
ในมุมมองของของอาจารย์เองอาจารย์มองยังไงคะคิดว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยควรจะต้องมาขยับอะไรกับเรื่องนี้ไหมหรือว่าก็ก็ปล่อยไปให้เป็นเอกสิทธิ์คุ้มครองไปแบบแบบนี้
อืมคือผมคิดว่าเรื่องเนี้ยเพื่อไทยเอ่ออาจจะปัดความรับผิดชอบลำบากนิดนึง นะครับโอเคมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุครัฐบาลก่อนตั้งแต่ยุคไทยรักไทยอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ทราบกันดีในทางการเมืองอะนะครับพรรคเพื่อไทยเองก็ถือว่าเป็นพรรคที่สืบต่อมาจากไทยรักไทยจากพรรคพรรคพลังประชาชนนะครับ แล้วก็บุคคลหลายคนที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี้ยก็ยังก็ถือว่าเป็นบุคลากรของพรรคเพื่อไทยเองด้วยนะครับ ยังไงเสียเนี่ยแล้วในฐานะรัฐบาลผู้นำรัฐบาลอีกนะครับ เรื่องการทำให้คดีความเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องอ่อนไหวแล้วก็อยู่ในความสนใจของผู้คนอ่ะ มันถูกดำเนินการไปบนกระบวนการยุติธรรมที่มัน เอ่อถูกต้องและเป็นธรรมเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นการยึดมั่นหลักนิติธรรมด้วยเนี่ยนะครับมันมันก็มันก็มีความสำคัญและจำเป็นครับ
ครับ ครับเอาแบบนี้ฮะ
ที่จะต้องจัดการให้ให้เหมาะสม
ฮะ อาจารย์สติธรฮะ คิดว่า ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เนี่ยจะได้เห็นหน้าค่าตาของผู้ต้องหาคนหนึ่งคนใดไหมฮะ
ผมว่ายังไงทางทางผู้เกี่ยวข้องอะครับคงต้องพยายามทุกวิถีทางอะครับ
ครับ
อย่างน้อยๆผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ผู้ต้องหาคนสำคัญนะจากคดีนี้น่าจะต้องเข้ามานะครับสู่กระบวนการ
ครับ
ให้ทันเวลานะครับ
เออและ
คำว่าน่าจะต้องแต่ว่าในทางปฏิบัติก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าใกล้จะหมดอายุความแต่ทีนี้ขอ
อืม
ใช่ใช่ครับ
กลับมาที่พรรคเพื่อไทยคือในส่วนของคุณพิสารอดีตแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยก็เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์อยู่แล้วก็เป็นลำดับที่ยี่สิบเจ็ดของพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะจริงๆเนี่ยทางพรรคก็ออกมาตอบแล้วว่าจริงๆก็พยายามจะติดต่อนะคุณพิสารนะแต่ว่าก็คือติดต่อไม่ได้
อืม ไปที่บ้านไม่เจอ
ไม่เจอด้วยคนมากก็ไม่เจอแล้วก็เข้าใจว่าลาป่วยท่านลาป่วยอ่ะป่วยแล้วก็ไปต่างประเทศแล้วทีเนี้ยถ้าอาจารย์มองว่าพรรคจะต้องขยับขยับยังไงคะ
ครับ
action ยังไงดีคะ
เอ่อก็คืออย่างนี้แหละครับที่ที่พรรคออกมาอธิบายนี่แหละก็คือต้องพยายามทุกวิถีทางในการติดต่อแล้วก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับในเรื่องนี้นะครับแล้วก็สุดส่วนเรื่องของการตัดสินใจว่าจะเข้ามาสู่กระบวนการหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเจ้าตัวละ
อืม
แต่แต่ตัวพรรคเองอ่ะต้องต้องต้องแสดงให้ออกให้เห็นให้ชัดนะครับ
ต้องถึงขั้นตั้งโต๊ะแถลงเลยไหมคะว่าเรามีข้อมูลอะไรแค่ไหนพยายามแล้วที่สุดแล้ว
ว่า
ตอบไม่ได้หรือยังไง
คือคือคือวิธีการสื่อสารน่ะก็ก็ก็จำเป็นครับว่าต้องทำให้ว่าให้ให้แสดงให้เห็นนะว่าพรรคได้ดำเนินการเต็มที่
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะอาจจะอาจจะต้องไปถึงขั้นเอ่อเรื่องสถานะของท่านด้วยการเป็นสมาชิกก็ดีการเป็นสสในนามพรรคก็ดีอะไรแบบนี้
ค่ะ
อาจจะต้องมีการพิจารณาในเรื่องพวกนี้ประกอบว่าจะดำเนินการยังไงให้ให้เห็นนะว่าพรรคมีความตั้งใจอย่างมากในการที่จะทำให้เรื่องนี้มันมันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ค่ะที่ถามแบบนี้เพราะว่ากลัวว่าคือหลายฝ่ายก็จับผิดอยู่เยอะกลัวว่าจะเป็นการเปิดแผลใหม่ไปอีกแล้วจะกระทบกับความนิยมของรัฐบาลด้วยหรือเปล่าอะค่ะอาจารย์
ครับ อืม
ใช่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่พรรคต้องลงมามาระวังมากว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องคดีความนี้อย่างเดียว นะครับมันยังหมายถึงภาพลักษณ์ภาพพจน์ของรัฐบาลความนิยมความศรัทธาที่มีต่อตัวรัฐบาลที่อยู่ภายใต้การนำของเพื่อไทยด้วย
ครับ
อันนี้ต้องชั่งน้ำหนักให้ให้ครบทุกทุกอย่างเลยครับ
เอ๊ะเผลอๆเออเออมันไปถึงเรื่องจริยธรรมได้เลยหรือเปล่าคะเนี่ย
อืม
ไม่รู้นะคิดเร็วๆเออเนาะ
คือก็บางทีอาจจะมีคนไปร้องไว้ก่อนก็ได้จะเข้าไม่เข้าก็ว่ากันอีกทีนึง
ยิ่งช่วงนี้นิติสงครามเยอะด้วยนะคะ
ครับครับใช่ใช่ถ้าเป็นมองในมุมนิติสงครามก็ต้องระวังในมุมนั้นครับ
อืม
อืมอืม
คือมันมันมันเป็นประเด็นอ่อนไหวที่อาจจะนำไปสู่การทำนิติสงครามที่ที่พรรคพรรคเองก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่
อืม ครับ
ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องถึงได้บอกว่าพรรคต้องมีมีการ
ครับแล้วแล้ว ครับ
take action น่ะกับเรื่องนี้ให้ให้ให้ชัดเจนว่าไม่ได้เพิกเฉยละเลยนะครับ
ครับ คือไม่ใช่แค่บทบาทของพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวอะฮะ คือตอนนี้นึกถึงบทบาทของทางด้านของบิ๊กอ้วนด้วยนะ คุณภูมิธรรม เพราะว่าก็มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เรียกว่าตอนนี้สปอตไลท์จับไปที่บิ๊กอ้วนเลย ในคดีตากใบเนี่ย อาจารย์มองว่าตอนนี้ที่บิ๊กอ้วนออกมา อย่างวันก่อนออกมาบอกกับสื่อวิงวอนผ่านสื่อให้พลเอกพิสารมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
อืม
เพียงพอหรือยังฮะ
ครับ ก็ก็ต้องช่วยๆกันคือจริงๆก็ไม่ใช่แค่ท่านภูมิธรรมนะครับในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมรองนายกรัฐมนตรีด้วยยังมีกระทรวงที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นกระทรวงยุติธรรมอะไรต่างๆแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ตัวรัฐบาลเองในท่านนายกเองอาจจะต้องแสดงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วแบบนี้จะมีโอกาสเพิ่มความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดภาคใต้หรือเปล่าคะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีคาร์บอมในช่วงเวลานี้เพิ่มขึ้นด้วยหรือความไม่
อืม
ครับ
พอใจในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้น่าเป็นห่วงแค่ไหนคะกับเคสนี้ที่มันจะมาผุดลงมาหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ก็เป็นความสิ่งที่ต้องพึงระวังอีกอันหนึ่งอีกข้อหนึ่งนะครับมันเราเวลาเราพูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องกระบวนการของคดีนะครับแต่มันหมายถึงว่าคนเขาจะมองเข้ามาแล้วเขามันจะสะท้อนกลับไปถึงความรู้สึกว่าจะเชื่อมั่นศรัทธากับกระบวนการยุติธรรมหรือไม่รู้สึกว่ามันเป็นกระบวนการที่เป็นธรรมให้ความเป็นธรรมกับผู้คนมีการเลือกปฏิบัติหรือเปล่าและที่สำคัญเนี่ยยิ่งคดีเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความอ่อนไหวในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมันมันดำรงมานานอ่ะนะครับค้างคาคาราคาซังคาใจกันมาเนี่ยมันยิ่งต้องทำให้มีความเป็นธรรมเกิดขึ้นอย่างที่สุดนะครับ
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอ action หลังจากนี้นะคะย้ายประเด็นไปเรื่องของการประกาศลงถนนบ้างคุณสนธิลิ้มทองกุลประกาศจะลงถนนครั้งสุดท้ายอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะเป็นแค่การดูปฏิกิริยาจากสังคมหรือคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงๆไหมและความน่าสนใจของคุณสนธิเป็นยังไงตอนนี้
อืม อืม
เออผมผมยังรู้สึกว่าโดยโดยสถานการณ์ทั่วไปเนี่ยมันมันมันยังไม่ได้มีประเด็นอะไรถึงขั้นที่จะนำไปสู่การที่จะไปเอ่อปลุกระดมให้ผู้คนออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาลได้
ค่ะ
นะครับสถานการณ์บ้านเมืองก็หลายๆเรื่องนะครับมีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาอีกอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
มันมันยังไม่ถึงขั้นสุกงอมขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
ค่ะ ยังไม่มีแผลใหญ่ขนาดนั้นถูกไหมคะ
ยังใช่ยังไม่มีแผลใหญ่เพียงแต่ว่ามันอย่างที่เราคุยกันอ่ะไปสองสามเรื่องข้างต้นอ่ะเราก็เลยพอเห็นแหละว่ามันมีโอกาสหลายเรื่องที่ถ้ารัฐบาลบริหารจัดการไม่ดีเนี่ย
อา
หรือว่ามีการตอบสนองปฏิกิริยาอะไรที่ไม่ไม่ดีพอเนี่ยมันมีโอกาสลุกลามบานปลายได้
ครับ
มันมีเรื่องอ่อนไหวเยอะ
ครับ
รออยู่
ครับอยากให้
แล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องระมัดระวังตลอดเวลา
อา ครับอยากให้อาจารย์
อันนี้มันก็อาจจะแปลว่า
ครับ
คนที่เขาเตรียมการเนี่ยเขาก็ต้องตั้งตั้งหลักเอาไว้ก่อนแล้วพอแผลมันเปิดแล้วมันใหญ่พอเนี่ยมันก็จะได้เดินต่อได้ในแง่ของการ
อา
อืม
สร้างขบวนการ นอกสภาขึ้นมาจัดการกับรัฐบาล
ครับ ครับ อาจารย์บอกว่ารอให้แผลใหญ่เปิดออกมา แล้วอะไรที่อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นแผลใหญ่ที่สุดครับ
อืม เรื่องอ่อนไหวที่สุดที่อาจารย์บอก
เออ
คือคือวันนี้มันมีหลายเรื่องนะครับที่มันพอเป็นไปได้นะครับคือคือเราเราวิเคราะห์แล้วก็ประเมินเอาตามสภาพของความขัดแย้งทางการเมืองณปัจจุบัน
ครับ
ที่อย่างที่ผมบอกอ่ะมันเป็นการเมืองแบบมีขั้วมีข้างชัด ทางการเมืองชัดเจน นะครับเอ่อผมคิดว่าอันนึงนะครับที่เราเราเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าไปถ้าไปแตะโดยเฉพาะเราเราเราโฟกัสไปที่คุณสนธินะครับเป็นผู้นำเนี่ยเอ่อก็น่าจะเป็นประเด็นที่มันอยู่ในความห่วงกังวลของฝ่ายที่วันนี้เราเรียกรวมๆว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ครับ
นะครับโดยเฉพาะฝั่งที่เป็นประชาชนผู้สนับสนุนเนี่ยว่าเฮ้ยเขามีอารมณ์ร่วมเลยกับเรื่องพวกเรื่องอะไรบ้างอยู่ที่มันพอจะไปสะกิดให้เขารู้สึกว่า
อา
เออมันยอมรับไม่ได้อะถ้ารัฐบาลเกิดเดินหน้านะครับ เออผมก็มองเห็นสักสองสามเรื่องนะครับเช่น
ค่ะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับที่ไปแตะต้องหมวดหนึ่งหมวดสองแบบนี้นะครับมันก็มีโอกาสอ่อนไหว
ครับ
ทำให้มวลชนฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาไม่ไม่พอใจ นะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องเก่าที่คาราคาซังกันมานะครับความขัดแย้งตั้งแต่สงครามสีเสื้อสีเหลืองสีแดงเนี่ย และวันนี้มีมีการเสนอเรื่อง การนิรโทษกรรม ผู้ชุมนุมและแกนนำบางส่วนเข้าไปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่า ถ้ามันไปครอบคลุมถึงเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นประเด็นอ่อนไหวที่ทางฝั่ง มวลชนฝั่งอนุรักษ์นิยมเขาอาจจะไม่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 พอใจ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาจจะเป็นแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราอะไรแบบนี้แล้วไปกระทบเรื่องจริยธรรมของนักการเมือง
อืม
ซึ่งเราก็เห็นชัดว่าอันเนี้ยโอเคในมุมของนักการเมืองหรือในมุมของภาควิชาการบางส่วนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นการตีความที่มันกว้างเกินไป
อืม
นักการเมืองเองก็มองว่าขยับตัวลำบากแต่ว่า
อืม
ในแง่นึงเนี่ยฝั่งที่เขาเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปีหกสิบมาเนี่ยเขาก็มองว่าอันนี้แหละมันคือกลไกในการควบคุมพฤติกรรมนักการเมือง ไม่ให้ออกนอกลู่นอกรอย
ครับ
ถ้ามีใครไปแตะต้องหรือไปแก้ไขมันโดยที่ มีลักษณะแบบโจ่งแจ้งเกินไปหรือว่า ถูกโยงไปได้ว่าจงใจจะไปช่วยเหลือใครไม่ให้ไม่ถูกตรวจสอบอย่างเงี้ยนะครับมันก็มันก็เป็นชนวนที่จะไปจุดความรู้สึกของผู้คนได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ เพราะฉะนั้น สาม เรื่องที่เป็นเรื่องอ่อนไหวแก้รัฐธรรมนูญ มีเรื่องนิรโทษกรรม
อืม
แล้วก็เรื่องของ
ครับ
เอ่อ รายมาตราเรื่องจริยธรรม ซึ่งทั้ง สาม เรื่องนี้ดูจะใช้เวลาหมดเลย
อืม
น่าจะไม่ได้แบบ
ใช่ใช่ครับ
อันสั้นเลยอะ ใช้เวลานานทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้เราพูดถึงคุณสนธิที่ประกาศใช่ไหมคะ อ่ะ กับเรื่องอ่อนไหว ทีเนี้ยเราได้ยินรัฐบาลข้ามขั้วมีแล้วบางคนบอก
อืม
เอ๊ะ ม็อบข้ามขั้วก็อาจจะมีไหม
ครับ
เออ สีนั้นสีนี้อยู่คนละฝั่งเออ
รวมการเฉพาะกิจกันเออ
มารวมกันเฉพาะกิจ ถ้าเกิดว่ามี หลายๆฝ่ายมารวมกันร่วมกับคุณสนธิน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะ
อือฮึ ครับคือคือคือวันนี้มันมันมันข้ามอยู่แล้วในแง่ของว่าถ้าเราพูดถึงว่าเอาไปเปรียบเทียบกับยุคนึงที่เราแบ่งเป็นสีเหลืองสีแดงกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าระดับผู้นำเนี่ยวันนี้เรามองเห็นคุณสนธิท่านหนึ่งที่ออกมาประกาศ
อืม
เรามองเห็นอย่างเช่นคุณจตุพรพรหมพันธ์อีกท่านหนึ่งที่ก็มีจุดยืนในเรื่องของว่าพร้อมที่จะระดมมวลชน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งทั้งสองท่านเราก็เห็นภาพชัดว่าท่านหนึ่งก็สีเหลืองท่านหนึ่งก็สีแดงชัดเจน
อืมค่ะ
อืม
ในอดีตใช่ไหมครับ
ครับ
แต่วันนี้เราก็เห็นสภาพการเมืองที่มันมีเป็นรัฐบาลข้ามขั้วสลายขั้วกันนะ นะครับสองท่านเนี้ยก็อาจจะอยู่ในมุมของคนที่ครั้งหนึ่งเคยออกมาต่อสู้ บนสีเสื้อใดสีเสื้อหนึ่งแต่ว่าไม่ได้พออกพอใจหรอกกับรัฐบาลที่มีการข้ามขั้วสลายขั้วกันสักเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าจุดยืนณวันนี้มันปรับเข้าหากันโดยอัตโนมัติตั้งแต่วันที่รัฐบาลเขาตัดสินใจจะสลายขั้วข้ามขั้วกันแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้มันก็ลองต้องส่องต่อไปว่าอ่าระดับผู้นำเนี่ยวันนี้มาจาก จุดยืนคนละฝากฝั่งจริงแต่ว่าพอถึงเวลาที่เป็นการชุมนุมจริงเนี่ยมวลชนที่มาสนับสนุนเนี่ยจะมาจากสองฝั่งสีดั้งเดิมจริงหรือไม่
อืม
นะครับ
ค่ะ อันนี้คือการเมืองนอกสภานะคะ แต่บางคนบอกว่าเอาจริงๆนะ การเมืองนอกสภายังดูไม่น่ากลัวเท่ากับการเมืองในสภาเลย ก็คือในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองที่
ฮะ
ครับ
ดูเหมือนจะมีปัญหาแล้วหรือเปล่า อาจารย์มองเห็นร่องรอยอะไรบ้างคะ
คือคือการเมืองนอกสภาอย่างที่เราพอมองภาพเนี่ยว่าเอ้ยพอทำไมพอมันไม่มีประเด็นอ่อนไหว
อ่า
เพียงพอเนี่ยใช่ไหมครับแล้วก็การที่จะไประดมผู้คนในสถานการณ์ที่ยังไม่สุกงอมเนี่ยมันคงจะเกิดยาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้การเมืองในสภาเนี่ยมันมันชัดเจนตรงที่รัฐบาลข้ามขั้วสลายขั้วที่เราพูดถึงเนี่ยคือคือรัฐบาลผสม
อืม
รัฐบาลผสมแปลว่าเอกภาพของเขาเนี่ยสำคัญต่อเสถียรภาพของรัฐบาล
อืม
แปลว่ามันมีความขัดแย้งกันเองภายในระหว่างพรรคเมื่อไหร่เนี่ยมันมีโอกาส ไม่ต้องไปไกลมากเอาแค่เข้าสนามถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดพรรคร่วมรัฐบาลแตกคอกันเห็นขัดแย้งกันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเอารัฐมนตรีบางคนออกหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นอภิปรายตัวนายกนายกอาจจะต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยซ้ำ
อืม
เนี่ยรายมาตราก็เริ่มเห็นกฎหมายประชามติก็เริ่มมาเหมือนกัน
ครับ เออ
อันนี้มันส่งสัญญาณอะไรไหมคะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ ทีนี้มันก็ต้องดูอีกว่ามันไอไอความเห็นที่มันต่างจุดยืนที่มันแตกต่างกันคนละขั้วคนละข้างวันนี้
อืม
เรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบถึงผลประโยชน์ที่เขาใช้เอาไว้ร้อยเรียงความเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยหรือเปล่า นะครับ ถ้าเราพูดถึงอ่าอย่างเช่นแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราที่มันมีเรื่องจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับเราอาจจะเห็นจุดยืนของสองพรรคใหญ่ในพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่ตรงกันละ เพียงแต่ว่าเราก็เห็นอีกเช่นเดียวกันว่าพรรคใหญ่ที่สุดอย่างเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
พอเห็นปฏิกิริยาจากพรรคร่วมเนี่ยเขาก็ถอยทันที
อื
แปล
อืม
ม
ว่าเขาก็รู้ว่าอะไรที่มันมันมันเปราะบาง ต่อเสถียรภาพ
อืม
แล้วมันพอยอมกันได้เขาก็ยอมได้
ครับ
ค่ะ
เขาก็รู้ลุกรู้ถอยเป็นอันเนี้ยอันเนี้ยมันก็ยังพอเป็นสัญญาณว่ามันไม่น่าจะลุกลามบานปลาย
ดูเหมือน เออ ครับเหมือนตอนนี้เหมือนเพื่อไทยถอยแทบจะทุกทางเลยหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
อืม
ก็ก็มันอยู่ในสภาวะที่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นครับ
ครับ
เพราะว่า รัฐบาล เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ นายกก็เพิ่งเข้ามาทำงาน
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ในช่วงเดือนแรกๆอย่างเงี้ยนะครับ มันมีมันมีความจำเป็นและความต้องการที่ต้องการความร่วมมือและการสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งเสถียรภาพให้กับตัวรัฐบาลผสมชุดนี้ขึ้นมาก่อนครับ
เออ
รอให้ตั้งหลักท่านนายก เรียนรู้เรื่องต่างๆ จนแข็งแกร่งเพียงพอนะครับในเรื่องส่วนตัวด้วยในเรื่องของการทำงานด้วย พรรคหลักอย่างเพื่อไทยเนี่ยสามารถ ขับดันขับเคลื่อนนโยบาย เรือธงต่างๆออกมาอะไรเงี้ย นะครับแล้วความนิยมของรัฐบาลดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยมันค่อยว่ากันอีกที
อืมค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ถ้าจะไม่ไปถึงจุดนั้นเนี่ยอะไรที่ถอยได้ต้องถอยก่อนอะไรที่ยอมได้ก็ต้องยอมก่อนก็มันเป็นสภาวะการที่จำเป็นครับ
ค่ะอะไรถอยได้ต้องถอยก่อนก็ดูจะถอยทุกทางแต่ถ้าด้านหนึ่งถ้าพูดถึงกระแสนิยมของตัวของนายกอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยเปิดมาก็ถือว่าเป็น
อืม ครับ
first impression นะเพราะว่าคะแนนโพลก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะคะถามอาจารย์ดีกว่าว่าจะรักษามาตรฐานตรงนี้ให้ให้อยู่ยาวได้ยังไงสำหรับนายกอุ๊งอิ๊งอะคะ
ครับ
ครับครับก็อันนี้ถือว่าเอ่อเป็นเป็นสัญญาณบวกนะครับสัญญาณที่ดีว่าโอเคเพิ่งรับตำแหน่งไม่นานเนี่ยโพลความนิยมก็ขึ้นมาละ
อืม
อย่างน่าตกใจอยู่เหมือนกันผมคิดว่าบรรดาที่ปรึกษาทีมงานอะไรต่างๆของพรรคเพื่อไทยเองก็อาจจะตกใจเหมือนกันว่าโอ้มาได้ยังไงยังไม่ทันทำอะไรเลย
ครับ
นะครับ <laughs> นะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นอย่างที่คุณกวางบอกอะเป็น first impression ที่ประชาชนมีต่อตัวตัวตัวท่านนายกก็เลยสะท้อนผ่านโพลมาแบบนี้
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดจะรักษาต่อไปเนี่ยให้มาตรฐานเนี่ยก็คือ เราเราก็ทราบกันดีแหละว่า ความจำเป็นอีกอันนึงเนี่ยที่ทำให้เพื่อไทยต้องตั้งรัฐบาลข้ามขั้วสลายขั้วเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เหตุผลสำคัญเลยก็คือมาผลักดันในเชิงนโยบาย ซึ่งถูกมองมาตลอดว่าเป็นจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ยุคไทยรักไทยแล้วอ่ะ
อืม
แปลว่าการเป็นรัฐบาลจะรักษามาตรฐานความนิยมแบบนี้ต่อไปเนี่ยก็ต้องสร้างผลงาน ที่ทำให้เกิดความนิยม
ค่ะ
นะครับบรรดา นโยบายต่างๆที่ประกาศไว้แล้วอ่ะมันก็ต้องทำได้เดินหน้าได้
ฉะนั้นผลงานสำคัญ
นะครับส่วนที่ยังยังไม่ยังยังคิดไม่ออกแล้วคิดออกที่หลังเนี่ยก็ต้องเอาให้ได้ได้ใจประชาชนด้วย
อ่า ค่ะนโยบายเรือธงต่างๆที่ประกาศไว้ต้องทำให้ได้ใช่ไหมคะถ้างั้นขออีก
ครับ
ใช่
นิดเดียวได้ไหมคะเผอิญว่าไปเห็นว่าครูใหญ่เนวินน่ะเพิ่งวันเกิดใช่ไหมคะแล้วก็โหผูก
อา
<laughs> ครับ
ข้อไม้ข้อมือแล้วพูดเสียงดังเลยให้เอ่อคุณอนุทินเป็นนาย
อา
กใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
อืม
เอออันนี้มีส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าคะเพราะเสียงดังฟังชัดมากเลย
อาจจะก่อนเลือกตั้งเลยหรือเปล่าครับ?
<chuckles>
คือคือของแบบนี้มันก็ต้องส่งสัญญาณกันครับคือการเป็นพรรคการเมืองนะครับวันนี้ร่วมรัฐบาลก็จริงคุณอนุทินอาจจะอยู่ในสถานะรองนายกก็จริงแต่ว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของการแข่งขันกันครับ
ขอสั้นๆ ค่ะ
เมื่อโอกาสมานะครับเวลามาถึงเนี่ยยังไงก็ต้องสู้กันเต็มที่นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นการสร้างความมั่นใจปลุกขวัญกำลังใจกันในวันสำคัญด้วยเป็นวันฉลองวันเกิดของครูใหญ่เนวินด้วย
อืม ค่ะค่ะ
อะไรแบบเนี้ยที่มันทำให้บรรดาผู้คนที่มารวมตัวกันเยอะๆนะครับได้ได้เกิดความรู้สึกฮึกเหิม และจะช่วยกันทำงานให้พรรคภูมิใจไทยแข็งแกร่งต่อไปเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันยาวๆว่ารัฐบาลผสมรอบนี้มีความเป็นเอกภาพแข็งแกร่งกันมากน้อยแค่ไหนสามร้อยกว่าเสียงเนี่ยนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะอาจารย์สติธรที่เข้าสายกับเราเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ